สวัสดีค่ะ พบกันเป็นอีกครั้งกับรายการ YLG Go Night นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดมาไม่ค่อยสดใสนักนะคะ โดยรวมแล้วทองคำมีปัจจัยเข้ามากดดันค่ะ อุตส่าห์ฟอร์มตัวทรงสวยเลยนะคะ ในวันศุกร์ค่ะ เสาร์อาทิตย์เปิดมาวันจันทร์ก็ควรจะปรับตัวสูงขึ้นใช่ไหมคะแต่โดยรวมค่ะทองคำหนึ่งเลยค่ะ ยังไม่ผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ต้นๆ สองเลยปัจจัยพื้นฐานก็มีจุดที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวลงหลายตัวนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับราคาทองคำเป็นขออนุญาตสลับไปที่สไลด์เลยนะกันแล้วกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ จริงๆแล้ววันศุกร์ที่ผ่านมามีหลายๆปัจจัยที่ควรจะเป็นปัจจัยหนุนทองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะทั้งหมดเลยนะคะ ออกมาแย่เกินคาดนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ผลสำรวจของมหาลัยมิชิแกนที่ระบุว่าตัวดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐประจำเดือนมีนาคมเนี่ยปรับตัวลดลงค่ะ เห็นเส้นสีฟ้าๆอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นตัวดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคค่ะ ปรากฏว่าในเดือนมีนาคมความเชื่อมั่นผู้บริโภคแตะ ห้าสิบเก้าจุดสี่ ค่ะ ถือว่าเป็นระดับต่ำสุดในรอบ สิบ ปีเลยนะคะ เป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เลยค่ะ แถมตัวเลขนี้ต่ำกว่าตัวเลขประมาณการเบื้องต้น แล้วก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ด้วย ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองจุดแปด ค่ะไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ตัวเลขอีกตัวก็ออกมาแย่เกินคาดนะคะ จะเป็นดัชนีการทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขาย ปรากฏว่าตัวเลข pending home sale ปรับตัวลดลงเป็นเดือนที่ สี่ ติดต่อกันนะคะ ลงมา สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แตะประมาณ หนึ่งร้อยสี่จุดเก้า นะคะ เป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาปี สองพันยี่สิบ เลยค่ะ ตัวเลขนี้นอกจากจะต่ำกว่าเรียกได้ว่าต่ำสุดในรอบเรียกได้ว่าพฤษภา สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ ก็ยังต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ว่าจะปรับตัวลดปรับตัวขึ้นแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเลขที่ออกมาแย่เกินคาดควรจะเป็นปัจจัยหนุนทองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็หนุนทองจริงๆค่ะ ใครดูกราฟในวันศุกร์จะเห็นได้ว่าทองเนี่ยมีการลงมาก่อนนะคะ ลงมาแล้วก็ไม่หลุดโซนแนวรับที่เราวางเป้ากันไว้แถวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ต้นๆ จากนั้นก็ดีดขึ้นมานะคะ แต่เขาดีดมาได้แค่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ปัจจัยที่ทำให้ทองคำปรับตัวลงในขณะนี้นอกจากแรงขายทำกำไรหลังจากที่ทองคำไม่สามารถทะลุผ่านโซนแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ก็ต้องบอกค่ะว่าอุปสรรคสำคัญสำหรับตัวทองคำยังเป็นเรื่องเดิมค่ะ ยังเป็นการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้ค่ะ จะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยแบบ bigger นะคะ bigger ก็คือมากกว่าที่ขึ้นมาปกตินะคะ ปกติแล้วเฟดจะขยับดอกเบี้ยทีละ ยี่สิบห้า basis point หรือว่า ศูนย์จุดสอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะตอนนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่า no no นะคะ ยี่สิบห้า basis point เนี่ยไม่พอแล้ว เฟดต้อง bigger กว่านั้นนะคะ ก็คืออาจจะขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point หรือว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สาเหตุที่ทำให้ตลาดคาดการณ์แบบนั้นก็ต้องบอกว่าสืบเนื่องมาจากหลายๆจุดนะคะ จากถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดเองโดยเฉพาะคุณพาเวลวันจันทร์ที่แล้วเนี่ยก็ระบุชัดเจนเลยค่ะว่าถ้าหากว่ามีความจำเป็นนะคะเฟดก็พร้อมจะขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point นอกจากนี้ค่ะการที่ตลาดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะถ้ามาดูตัวแบงก์ต่างๆของสหรัฐนะคะวันก่อนเป็นเอาการคาดการณ์จาก Goldman Sachs มาให้ดูว่า Goldman Sachs คาดการณ์ว่าปีนี้เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย เจ็ด ครั้งนะคะแต่สิ่งที่ Goldman มีการเปลี่ยนแปลงการคาดการณ์ก็คือ Goldman คาดการณ์ว่าในเดือนพฤษภากับมิถุนาเนี่ยเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยถึง ห้าสิบ basis point นะคะเพื่อที่จะเร่งสกัดเงินเฟ้อนะคะอีกสองแบงค์ค่ะที่ออกมาระบุในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะปรับเพิ่มการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยแบงค์แรกจะเป็น Bank of America ค่ะ คาดการณ์ว่าเฟดนะคะน่าจะขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point หรือว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สอง ครั้งในปีนี้ค่ะ เขาคาดการณ์ไว้ก่อนนะคะว่าน่าจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนาแล้วก็ก็กรกฎาคมนะคะ แต่ก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันที่เฟดเนี่ยจะเลือกขยับการขึ้นดอกเบี้ยมาเป็นเดือนพฤษภากับมิถุนาเลยนะคะ เป็นการขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point ไม่ใช่แค่ Bank of America เท่านั้นค่ะ อีกแบงก์หนึ่งที่คาดการณ์ในเชิง hawkish มากๆนะคะ คือ Citibank ค่ะ Citi คาดการณ์อย่างนี้ค่ะ Citi คาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point ถึง สี่ ครั้งในปีนี้เลยนะคะ สี่ ครั้งที่ว่าเนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาแล้วก็กันยายนค่ะ นอกจากนั้นค่ะ เฟดจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อนะคะเอ่อก็คือขึ้นอีก ยี่สิบห้า basis point ในการประชุมเดือนตุลาและธันวาคมค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะการคาดการณ์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นตัว Bank of America ไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์ในเชิง hawkish มากๆอย่าง Citi เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตลาดค่ะเร่งการคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีโอกาสมากขึ้นที่จะขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point หรือว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนพฤษภาค่ะ วันนี้เป็นแคปรูปมาจาก ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู นะคะอันนี้เป็น probability หรือว่าความเป็นไปได้ที่ตลาดคาดการณ์ถึงการขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ สามสี่ พฤษภาที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่า ความเป็นไปได้นะคะที่ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นไปที่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือการขึ้นดอกเบี้ยราวๆ ห้าสิบ basis point เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ อย่างเช่นก่อนหน้านะคะในในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยจะเห็นได้ว่าความเป็นไปได้ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point ในการประชุมเดือนพฤษภาเนี่ยยังอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะวันสองวันมานี้เนี่ยความเป็นไปได้เพิ่มมากขึ้นจากระดับประมาณ ยี่สิบ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาเป็นมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นการคาดการณ์เหล่านี้เองถูก price มาในตัวดอลลาร์แล้วก็ bond yield สิบ ปีค่ะ ดอลลาร์กลับมาเคลื่อนไหวเหนือ เก้าสิบเก้า อีกครั้งหนึ่ง เป็นที่มาสำคัญที่ทำให้เช้าวันนี้ทองคำปรับตัวลดลงค่ะ ไม่ใช่แค่ดอลลาร์เท่านั้น เพราะว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีก็พุ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ เช้านี้เนี่ยพุ่งขึ้นเหนือ สองจุดห้า ณ ขณะนี้ก็ยังเคลื่อนไหวเหนือ สองจุดห้า ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ขึ้นไปทำไฮที่บริเวณ สองจุดห้าสามหกเปอร์เซ็นต์ เป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนเมษาปี สองพันสิบเก้า หรือว่าสูงสุดในรอบเกือบๆ สาม ปีเลยค่ะเพราะฉะนั้นปัจจัยนี้เองเป็นปัจจัยกดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ได้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้ทองลงนะคะ หนึ่งเลยค่ะ ทองไม่ผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ก็เลยมีแรงขายทำกำไรออกมา แต่ปัจจัยพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังก็คือการคาดการณ์ว่าเฟดจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยแบบ bigger แล้วก็ faster นะคะ ก็คือขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point นะคะ การ price in ของตลาดเป็นที่มาที่ทำให้บอนด์ยิลด์สิบ ปีพุ่งขึ้นและกดดันทองคำนั่นเอง อีกหนึ่งจุดที่กดทองค่ะ เป็นขออนุญาตพูดถึงราคาน้ำมันหน่อยค่ะ อย่างที่เราคุยกันว่าช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา correlation หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับน้ำมันเนี่ยเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกันชัดเจนนะคะ ค่าความสัมพันธ์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นบวกก็คือเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกัน แล้วก็เป็นบวกในเลเวลประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดแปด ด้วยนะคะ เช้านี้ค่ะ ราคาน้ำมันนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยร่วงลงแรงนะคะร่วงลงมาประมาณ ห้า ดอลลาร์เลยจากราคาปิดในวันศุกร์นะคะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือน้ำมันร่วงลงมาประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้นะคะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ราคาน้ำมันร่วงลงมาจากจีนค่ะ ล่าสุดเนี่ยทางการจีนเขาล็อกดาวน์เมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเงินสำคัญของจีนค่ะ สาเหตุที่เขาต้องล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้ก็คือเป็นไปตามการควบคุมนะคะ นโยบาย Zero COVID ก็คือควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ให้เป็นศูนย์นั่นเองนะคะ การที่จีนมีการล็อกดาวน์เมืองใหญ่ๆหลายๆเมืองเนี่ยทำให้เกิดความกังวลว่าอะไรคะ ทำให้เกิดความกังวลว่าเศรษฐกิจจีนอาจจะชะลอตัว ถ้าเศรษฐกิจจีนชะลอตัวปุ๊บอุปสงค์หรือความต้องการการใช้น้ำมันเนี่ยอาจจะลดลงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าความต้องการใช้น้ำมันหรืออุปสงค์ลดลง ก็จะส่งผลเชิงลบต่อราคาน้ำมันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะราคาน้ำมันที่ร่วงลงเมื่อเช้านี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยพื้นฐานที่กดดันทองคำ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันกับทองเคลื่อนไหวเป็นทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่ใช่แค่น้ำมันเท่านั้นนะคะที่กดดันทอง อีกหนึ่งข่าวค่ะคือ Bitcoin นะคะช่วงนี้เนี่ย Bitcoin comeback นะคะ โดยเฉพาะเช้านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า Bitcoin เนี่ยขึ้นมาเคลื่อนไหวเหนือ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะคะ แล้วก็เขามีการเคลื่อนไหว ฉีกออกจาก range การเคลื่อนไหวเดิมค่ะนับแต่เดือนมกราปีนี้นะคะจะเห็นได้ว่า range การเคลื่อนไหวของ Bitcoin เนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์แล้วก็มีกรอบบนอยู่บริเวณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ค่ะเช้านี้เนี่ยตัว Bitcoin เขาทะลุ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์แล้วก็ขึ้นมาเคลื่อนไหวเหนือประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะคะซึ่งการพุ่งขึ้นของ Bitcoin ก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันการเม็ดเงินเก็งกำไรที่เข้าสู่ตลาดทองคำค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ทองคำเจอหลายๆปัจจัยจริงๆนะคะเดี๋ยวเราไปวัดกราฟกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแต่ว่าก่อนจะไปวัดกราฟเป็นขออนุญาต wrap up ก่อนว่าสัปดาห์นี้เราต้องเจอกับอะไรเราต้องเตรียมตัวติดตามข่าวอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกนะคะหนึ่งจะต้องติดตามเรื่องของวิกฤตยูเครนรัสเซียนะคะรัสเซียกับยูเครนตอนนี้เดินหน้าเจรจากันต่อเนื่องแล้วก็เขาจะมีการนัดเจรจาสันติภาพรอบถัดไปเป็นการพบกันตัวต่อตัวค่ะกำหนดเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มีนาคมนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของรัสเซียยูเครนต้องตามต่อว่าพัฒนาการของวิกฤตรอบนี้จะเป็นไปในทิศทางใดนะคะถ้าคลี่คลายเจรจาหยุดยิงกันได้กดทองถ้าหากว่ายังยืดเยื้อยังหา agreement ร่วมกันไม่ได้หนุนทองนะคะนี่คือเรื่องแรกเรื่องที่สองคือตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะวันนี้ไม่มีตัวเลขสำคัญนะคะแต่วันพรุ่งนี้ค่ะวันอังคารจะมีการเปิดเผยตัวเลขตำแหน่งงานว่างเปิดใหม่นะคะซึ่งเป็นตัวเลขที่เป็นมาตรวัดอุปสงค์ในตลาดแรงงานของสหรัฐนะคะหลังจากนั้นในวันพุธค่ะจะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี นะคะปริมาณการครั้งสุดท้าย จี ดี พี ประจำไตรมาสสี่ของปีที่แล้วนะคะแล้วก็วันพฤหัสจะมีการเปิดเผยมาตรวัดเงินเฟ้อของเฟดอย่างตัว Core พี ซี อี ด้วยนะคะรวมถึงจะมี Jobless Claim ดัชนี พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกไฮไลท์อยู่ที่วันศุกร์ค่ะจะมีการเปิดเผยตัวเลขในตลาดแรงงานของสหรัฐประจำเดือนมีนาคมทั้งรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแรงงานนะคะ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่า non-farm employment change แล้วว่าแล้วก็อัตราการว่างงานของสหรัฐค่ะนี่คือไฮไลท์เลยนะคะเพราะว่าตัวเลขตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งจะยิ่งสนับสนุนการเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยแบบแข็งกร้าวนะคะ bigger and faster ค่ะจะเป็นปัจจัยกดดันทองได้นะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องตามก็คือหนึ่งนะคะเรื่องของรัสเซียยูเครนสองตัวเลขของสหรัฐโดยเฉพาะตัวเลขในตลาดแรงงานวันศุกร์นี้และสามค่ะจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ของไทยนะคะในวันพุธนี้นะคะพุธที่สามสิบมีนาคมนะคะคาดการณ์ว่ากนง.น่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะต้องติดตามเรื่องของคาดการณ์เศรษฐกิจมุมมองเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เอ่อเรียกได้ว่ามุมมองสัญญาณการดำเนินนโยบายการเงินในอนาคตของกนง.ซึ่งอาจจะกระทบต่อการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทแล้วก็มาเอฟเฟกต์กับตัวราคาทองคำในประเทศอีกทีหนึ่งนี่คือหลักที่เราต้องตามภายในสัปดาห์นี้ค่ะ มาดูเทคนิคกันเลยนะคะว่าทองคำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โดยรวมเบนยังมองเหมือนเดิมนะคะก็คือตอนนี้เบนเกิดกราฟจาก Trading View Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะคะเบนมองว่าราคาเนี่ยอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะคะในระยะกลางนะคะชุดการปรับตัวลงจาก สองพันหกสิบเก้า ลงมาหา หนึ่งแปดเก้าห้า เนี่ยขานี้จบแล้วนะคะราคากำลังอยู่ในช่วง upside corrective นะคะ upside corrective ซึ่งจะมีสาม wave เป็นอย่างน้อยนะคะโดยรวมเนี่ยมองว่าขาที่ขึ้นจาก หนึ่งแปดเก้าห้า นะคะขึ้นมาหา หนึ่งเก้าสี่ห้า เอ่อ หนึ่งเก้าสี่เก้า จบแล้วก่อนที่จะ correct ลงมาเอ่อลงมาที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะคะแล้วขาที่วิ่งจาก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ค่ะเขาก็ขึ้นมาหาเป้านะคะเป็นเป้า Fibo expansion ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะสมมติฐานของเราวันนี้เหลือแค่สองสีเท่านั้นนะคะ สมมติฐานแรกจะเป็นแบบ bullish หน่อยก็คือมองว่า upside corrective เนี่ยอาจจะไม่ได้จบแค่สาม wave นะคะอาจจะมีการปรับตัวขึ้นต่ออันนี้เป็นชุด correct แล้วก็ยังมีโอกาสดีดตัวขึ้นกรอบบนนะคะนี่คือ trajectory สีเขียวนะคะเดี๋ยวต่อมาว่ากันว่าถ้าเป็น trajectory trajectory สีเขียวยังดีดตัวขึ้นได้เนี่ยราคาต้องมีต้านอะไรบ้างและเขาจะมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะและอีกหนึ่ง scenario ที่เกิดขึ้นได้ก็คือ upside corrective ชุดนี้นะคะที่ขึ้นมาเป็นสาม wave จากหนึ่งแปดเก้าห้าเนี่ย เขาจบไปแล้วที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล่ะ trajectory ต่อไปคือจะไปไหนนะคะซึ่ง trajectory ที่ว่าเนี่ยจะเป็นสีเขียวบวกกับสีส้มๆอันนี้นะคะมาเริ่มกันเลยค่ะมาเริ่มที่ trajectory แรกก่อนก็คือมองว่านะคะการดีดตัวขึ้นค่ะ upside corrective เนี่ยยังไม่ได้จบไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า การลงของทองคำนะคะตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นการพักแล้วก็มีโอกาสดีดตัวขึ้นได้นะคะเคสนี้เงื่อนไขคืออะไรจะขึ้นต่อได้นะคะราคาต้องไม่หลุดนะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า และแนวสำคัญที่สุดก็คือ หนึ่งแปดเก้าห้า นะคะ point คือนะคะตอนนี้ราคาเนี่ยเขามีเป้าการพักตัวค่ะเป็นวัดเป้าการพักตัวของชุดนี้นะคะด้วยการใช้ Fibo Retracement ค่ะวัดจาก หนึ่งแปดเก้าห้า นะคะมาหา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก แนวรับหรือเป้าของเขาเป้าแรกจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเป้าของเขาค่ะโซนนี้นะคะแถวๆประมาณ หนึ่งเก้าสองเจ็ด นะคะ หนึ่งเก้าสองห้า หนึ่งเก้าสองสอง ซึ่งเป็นโซนแนวรับที่เราวัดกันไว้ตั้งแต่วันศุกร์ด้วยนะคะแถมยังเป็นกรอบล่างของกรอบ Sideway Up อันนี้โซนนี้ถ้ารับอยู่เชื่อได้ว่าน่าจะเกิดการดีดตัวขึ้นได้นะคะดีดตัวขึ้นในเคสที่เขาจะขึ้นต่อเนี่ยเขาต้องผ่านแนวต้านสำคัญสำคัญสองแนวค่ะต้านแรกนะคะเป็นต้านที่เป็นวัด Fibo Retracement นะคะวัดจาก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด High ของคืนวันศุกร์นะคะมาหา Low ล่าสุดของทองคำบริเวณ หนึ่งพันเก้า ร้อยยี่สิบห้า นะคะเบนจะได้เป้าแนวต้านระยะสั้นค่ะ ที่เขาต้องผ่านไปได้ในกรณีที่จะขึ้นต่อนะคะ ต้านที่ว่านี้จะเป็น Fibo Retracement ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นต้าน Fibo สีส้มๆอันนี้ค่ะ ซึ่งเป้าแนวต้านเขาจะอยู่ที่ หนึ่งเก้าสามแปด ถึง หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะคะ In case ว่าเขาจะขึ้นต่อ เขาต้องผ่านโซนนี้ไปให้ได้ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าผ่านได้ยืน หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ชะลอขายได้ แต่ถ้าไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นี่คือจุดขายระยะสั้นนะคะสำหรับคนที่ซื้อเอาไว้ตรงนี้นะคะ หรือคนที่ซื้อไว้ก่อนหน้านะคะ โซนนี้ด้วยความที่บาทอ่อนเนี่ย เชื่อว่าจุดนี้หลายๆคนน่าจะปล่อยของได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้านแรกวันนี้เป็นมอง หนึ่งเก้าสามแปด หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ค่ะ In case ว่าผ่าน หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เป็น Fibo Retracement ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาจะมีมุมมองเชิงบวกมากยิ่งขึ้น ต้านถัดไปและเป็นต้านสำคัญยังอยู่ที่เดิมคือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ไม่ผ่านโซนนี้จุดนี้ยังคงเป็นจุดขายเช่นเดิมนะคะ ไม่ผ่านจุดนี้เขายังออกข้างออกไป แต่ถ้าผ่าน หนึ่งเก้าหกห้า ได้นะคะ ทิศทางทองจะเป็นบวกมากขึ้นอีกหนึ่ง step มีโอกาสขึ้นไปหาเป้าถัดไปนะคะ ซึ่งประเมินว่าต้านถัดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ ounce เป็นอย่างน้อยนะคะ นี่คือฝั่งบนค่ะเอ่อนี่คือ trajectory bullish หน่อยก็คือเป็น trajectory เขียวนะคะ ก็คือเขาต้องเอาอยู่แถวๆ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสองห้า หนึ่งเก้าสองเจ็ด โซนนี้นะคะ ดีดตัวขึ้นไปผ่านต้านระยะสั้น หนึ่งเก้าสามแปด หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะคะ ผ่าน สองสาม ต้านนี้ขึ้นต่อนะคะ แต่ค่ะ อย่าลืมนะคะว่ามีอีก trajectory มีความเป็นไปได้นะคะ ที่เกิดขึ้น ซึ่งมันจะมีความทับซ้อนกันของการเคลื่อนไหวนะคะ เคสนี้นะคะ ราคาอาจจะดีดตัวขึ้นในช่วงสั้น แต่เขาจะไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ค่ะ เป็นการดีดตัวขึ้นแล้วลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเคสนี้เขาจะเป็น trajectory สีส้มนะคะ ดังนั้นถ้าดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด หนึ่งเก้าสี่เจ็ด แนะนำว่าทยอยขายออกไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยงดีกว่านะคะ แล้วมารอซื้ออีกทีค่ะ จุดซื้อแรกเนี่ย จุดเสี่ยงซื้อเนี่ยจะดูที่โลเดิมเสมอนะคะ ถ้ามีการ pull back ดีดตัวขึ้น pull back ลงมาไม่หลุดโลบริเวณ หนึ่งเก้าสองห้า นะคะ ใครที่พอร์ตว่างๆ จะทยอยซื้อตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าหลุด หนึ่งเก้าสองสอง หนึ่งเก้าสองห้า หนึ่งเก้าสองเจ็ด แล้ว แล้วก็จุดซื้อต้องถอยมาอย่างน้อย หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เท่านั้นนะคะ และมีแนวรับอีกแนวหนึ่งที่รออยู่คือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ โดยรวมเป็นมองว่าโซน หนึ่งเก้าสองสอง หนึ่งเก้าสองห้า หนึ่งเก้าสองเจ็ด โซนนี้ถ้ารับอยู่อาจจะดีดตัวขึ้นในระยะสั้นนะคะ ดีดตัวขึ้นไปยังไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ยังต้องระวังนะคะ ผ่าน หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ถึงจะชะลอการขายได้ไปรอดูที่แนวต้านสำคัญ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง หนึ่งเก้าหกห้า นะคะ ถ้าดีดตัวขึ้น pull back ลงมาอีกรอบหนึ่งไม่หลุดโลเดิมเมื่อสักครู่ที่ หนึ่งเก้าสองห้า ค่อยซื้อนะคะ หลุด หนึ่งเก้าสองสอง หนึ่งเก้าสองห้า ชะลอซื้อออกไปค่ะ อย่างน้อยๆ รอดู หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เป็นแนวแรกนะคะ และเผื่อไม้เอาไว้ด้วยในกรณีที่ทองคำเขาลงมา test แถวๆ หนึ่งแปดเก้าห้า ค่ะ จุดหนึ่งค่ะ พอมาดู oscillator นะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่มี bullish divergence เกิดขึ้นนะคะ มีแต่ hidden bullish divergence นะคะ แล้วก็ราคาใน time frame หนึ่งชั่วโมงอยู่ในภาวะ oversold เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยรวมเขาอาจจะดีดตัวขึ้นได้นะคะ แต่ว่ายังต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะเป็นการดีดตัวขึ้นเพื่อลงต่อ ดังนั้นโซนนี้ หนึ่งเก้าสามแปด หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เป็นแนวต้านแรกที่เป็นวัดได้นะคะ โซนนี้ถ้าใครอยากปล่อยของนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดปล่อยแรก แล้วก็ไว้ถ้าผ่าน หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ก็ค่อยชะลอการขายออกไปนะคะ นี่คือตัวทองคำมาดูบาทนิดนึงค่ะ บาทเนี่ยหลังจากที่เขาย่อตัวลงมาไม่หลุด สามสิบสามจุดสี่สอง นะคะ ก็เกิดการ rally ขึ้น แล้วก็ล่าสุดการที่ค่าเงินบาทเนี่ยทะลุผ่านแนวต้านนะคะ ซึ่งเป็นกรอบบนแถวๆประมาณ สามสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ ก็ทำให้ทิศทางการเคลื่อนไหวของบาทเนี่ยกลับไปเป็นการอ่อนค่านะคะ ณ ขณะนี้เนี่ยตัวค่าเงินบาทจะมีแนวต้านที่รออยู่จะอยู่ในโซนประมาณ สามสิบสามจุดแปดหนึ่ง สามสิบสามจุดแปดห้า แล้วก็มีต้านสำคัญที่สุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวรับค่ะ แนวรับจะใช้แนวต้านที่เขาทะลุขึ้นไปเป็นแนวรับแรกก็คือประมาณ สามสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ นะคะ หลุด สามสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ จะมีแนวรับที่ประมาณ สามสิบสามจุดห้าหก แล้วก็ สามสิบสามจุดสี่สอง ตามลำดับค่ะ นี่คือค่าเงินบาทนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาลุ้นกันค่ะ เชื่อได้ว่าเขาอาจจะดีดตัวขึ้นในช่วงสั้น ดังนั้นถ้าดีดตัวขึ้นนะคะ ไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ระมัดระวังการอ่อนตัวลงของราคานะคะ ไว้ถ้าผ่าน หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ชะลอขายได้นะคะ ไปรอดู หนึ่งเก้าหกหนึ่ง หนึ่งเก้าหกห้า นะคะ จุดซื้อนะคะ จุดเสี่ยงซื้อจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งเก้าสองสอง หนึ่งเก้าสองห้า หนึ่งเก้าสองเจ็ด โซนนี้ค่ะ ประมาณ สอง กว่าๆนะคะ จุดนี้เนี่ยเป็นกรอบล่างของ Sideway Up นะคะ เป็น Fibo Retracement ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็น Fibo Retracement อีกชุดหนึ่งที่บริเวณ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นโซนนี้เนี่ยก็ถือว่ามีนัยสำคัญทางเทคนิคนะคะ รับอยู่อาจจะมี rebound นะคะ รับไม่อยู่ชะลอซื้อออกไปนะคะ สอง รับที่รออยู่ก็คือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า แล้วก็ หนึ่งแปดเก้าห้า ตามลำดับนะคะ โดยรวมการเข้าซื้อต้องระมัดระวังมากขึ้น ดีดตัวขึ้นไป แนะนำขายทำกำไรระยะสั้นเสมอนะคะ ยกเว้นว่าทองจะผ่าน หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ไปได้ ถือต่อได้นิดหนึ่งนะคะ จุดที่ผ่านแล้วขึ้นต่อต้องผ่าน หนึ่งเก้าหกหนึ่ง หนึ่งเก้าหกห้า เท่านั้นนะคะ นี่คือตัวทองคำแล้วก็ค่าเงินบาทค่ะ โอเค เป็น เป็นน่าจะครบถ้วนแล้วนะคะ ก่อนจะลากันไปค่ะ ขอฝากโปรโมชั่นของ YLG เช่นเคยนะคะ ตอนนี้วางเงินหลักประกัน ห้าหมื่น สามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้ หนึ่งกิโล เก้าสิบหกจุดห้า ได้ หกสิบ บาททองค่ะ ใครเทรดในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นะคะ เรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ เลยค่ะ หรือใครสนใจเทรดในสัญญา Futures ต่างประเทศนะคะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น COMEX Gold Indices Futures นะคะ ตัว Crude Oil Futures Cryptocurrency Futures ก็มีทั้งหมดค่ะ หรือใครสนใจออมทองนะคะ ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี โกลด์ เซฟวิ่ง ดอท คอม เริ่มต้นออมได้แค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น เลือกออมได้ทั้งรายวันทั้งรายเดือน ออมได้ในราคา Real Time ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ฝั่งซื้อระมัดระวังนิดนึงนะคะ ดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่านแนวต้านที่เรียนไว้ก็ทยอยขายออกมาเป็นระยะ ตราบใดที่ยังไม่ผ่าน หนึ่งเก้าหกหนึ่ง หนึ่งเก้าหกห้า ยังวางใจไม่ได้นะคะเขายังออกลูก sideway นะคะ เป็น sideway up ตราบใดที่ยังยืนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ต้นๆนะคะ เริ่มหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ต้องระวังนะคะ การเข้าซื้อระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้เป็นขอต้องจบต้องจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ